Until we get that freedom.
เอาละและรอบนี้ตื่นเต้นกันแน่นอนเราเห็นความสวยงามของเธอกันแบบชัดเจนแล้วเราจะมาเห็นความคิดของแต่ละคนกันนะครับ
ค่ะ ถูกต้อง
เพราะเรากำลังจะเข้าสู่ช่วงของการตอบคำถามนั่นเองนะครับ
ใช่ค่ะซึ่งเราก็มีกติกาง่ายๆนะคะว่า
ครับ
ผู้เข้าประกวดทุกท่านจะมีเวลาคนละ30วินาทีเท่านั้นขอให้ตอบสั้นได้ใจความกระชับและตรงประเด็นให้มากที่สุดนะคะ
ครับผมเพราะว่าถ้าเกิน30วิเขาปิดไมค์ใส่เลยทันที ไม่ได้พูดเล่นนะฮะผมว่าเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ
<laughs> มาที่ทางด้านซ้ายมือสุดก่อนเลยค่ะ
เรา เรียงกันไปนะครับขอช่องน้อยๆให้ผมอยู่สักนิดนึง
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับแทรกตัวออกมานะฮะอ่ะและ
ขยับเดินหน้ามานิดนึงดีไหมคะ
ได้ครับ
ล่ะค่ะโอเค
เชิญครับ ซองคำถามอยู่ทางนี้ครับเชิญเลยครับ
ค่ะ เลือกหนึ่งซองเลยค่ะ น่ะได้เรียบร้อยแล้วนะคะ
ครับผม
คำถามถามว่าบทเรียนอะไรในวัยเด็กที่ยังคงส่งผลต่อการดำเนินชีวิตของคุณในปัจจุบัน
ค่ะ ในวัยเด็กนะคะ ถือว่าเป็นวัยเรียนรู้วัยเริ่มต้นแห่งการใช้ชีวิต ในวัยเด็กวัยเยาว์ของดิฉันนั้น ดิฉันได้เริ่มเป็นสาวประเภทสองได้เริ่มเรียนรู้ค้นพบ คิดบวกถึงความเป็นตัวตน ดิฉันเลือก ที่มีความเป็นอิสระที่จะเป็นสาวประเภทสองอย่างเต็มตัว ค่ะ และ เหตุผลที่ดิฉัน ค่ะและ
หมดเวลาแล้วนะคะ เป็นการตัดสินใจของเธอในวัยเด็กนั่นเองนะคะแล้วก็เป็นความมั่นใจของเธอนะคะ
ครับ ซึ่งการตัดสินใจนั้นก็ทำให้ได้มายืนอย่างสวยงามอยู่บนเวทีนี้ด้วย
ใช่แล้วค่ะขอบคุณหมายเลข29ค่ะขอเชิญกลับเข้าไปตรงณจุดเดิมเลยค่ะ
ครับผม ครับ เรามาต่อกันที่
ค่ะ
ท่านต่อไปนะครับเราเชิญออกมาด้านหน้านิดนึงดีไหมฮะ ครับผมและซองทางด้านนี้นะครับ
919ค่ะ
ได้ครับ คำถามของเรานะครับ ต่อไป โลกอาจจะต้องเผชิญกับปัญหาทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับ เรามีวิธีในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมอย่างไรครับ
ค่ะ ง่ายๆเลยนะคะ แค่เรานำเอาหลักเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงมาใช้ นั่นก็สามารถใช้ช่วยลดทรัพยากรได้แล้วค่ะ พออยู่พอกินพอใช้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับผมเดี๋ยวต้องขออนุญาตนิดนึงนะครับเขาบอกว่าอันนี้มันบังเลขค่ะ
ค่ะ
คน
หมายเลข22ค่ะ
เพราะฉะนั้นขยับเลขกันนิดนึงแล้วกันนะครับมาผมเก็บซองให้คุณเอิร์ธครับเรามา
ค่ะ คณะกรรมการจะได้ให้คะแนนถูกต้องนะคะมาที่ผู้เข้าประกวดท่านต่อไปที่หมายเลข14เชิญเลือกซองคำถามเลยค่ะ
ขออนุญาต ด้านต่อไป
คำถามถามว่าอะไรคือสิ่งที่คุณภูมิใจมากที่สุดในชีวิต
ค่ะสิ่งที่น้องลินภูมิใจมากที่สุดในชีวิตนะคะ ก็คือได้เกิดมาเป็นลูกของคุณแม่ค่ะ เพราะว่า หลายๆคนนะคะ อาจจะตอบแบบว่าพูดถึงคุณแม่ แต่ไม่จำเป็นที่จะต้องอธิบายเลยค่ะ สายตาของน้องลินจะอธิบายได้ทุกอย่าง ว่าความภูมิใจที่มีที่ได้เกิดมาเป็นลูกของคุณแม่นั้น มีมากแค่ไหนคะขอบคุณค่ะ
เธอภูมิใจที่ได้เกิดมาเป็นลูกของคุณแม่นะคะและวันนี้คุณแม่มาเชียร์ไหมคะ
ครับ
มาด้วยนะคะ ขอให้โชคดีค่ะ
ครับผม ครับเรามาต่อกันที่โทษครับมาต่อกันที่หมายเลข3เลยนะครับเชิญเลือก2คำถามเลยครับ และคำถามนะครับ ถ้ามีเวลา1วันให้เลือกคุณอยากเป็นใครพร้อมเหตุผลว่าทำไมคุณถึงอยากเป็นคนคนนั้น เชิญครับ
ค่ะ ถ้ามีหนึ่งวันให้บอมเบย์เลือกนะคะ บอมเบย์อยากเป็น Miss Tiffany Universe 2012 ค่ะ เพราะบอมเบย์อยากเป็นสาวประเภทสองที่มีความประพฤติที่เหมาะสม มีกิริยาวาจาที่น่าชม และเหมาะสมคู่ควรที่จะเป็นสาวประเภทสองที่ดีสู่สังคมไทยค่ะ ขอบคุณค่ะ
อยากเป็น Miss Tiffany Universe นะคะ ขอให้ได้เป็นสมใจเลยล่ะค่ะ
ครับผมเป็นกำลังใจให้นะครับ
ค่ะ
มาต่อกันที่หมายเลข1นะครับ2 คำถามครับ
หมายเลขหนึ่งค่ะ อะไรเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดของความเป็นมนุษย์ที่มีคุณค่า เพราะอะไร อะไรเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดของความเป็นมนุษย์ที่มีคุณค่า เพราะอะไร
นัทยังจำได้นะคะ ในวันหนึ่งในความทรงจำยังคงชัดเจน วันที่คุณแม่ถามนัทว่า นัทจะเป็นลูกผู้หญิงหรือลูกผู้ชายของคุณแม่ นัทบอกว่า นัทขอเป็นลูกที่ดีของคุณแม่ค่ะ ในวันนั้นคือวันที่ดีที่สุดในชีวิตของนัทเพราะคุณแม่ได้ให้โอกาสให้อิสระในการเลือกการดำเนินชีวิต ของน้องนัทขอบคุณค่ะ
ก็ตอบได้ครบถ้วนแล้วนะคะ
ครับ
วันที่เธอตอบคุณแม่ไป ขอให้โชคดีนะคะ
ครับผมหมายเลข1นะครับ เอาละครับมาต่อกันที่หมายเลข2นะครับ
ค่ะก้าวขึ้นมาข้างหน้า1ก้าวค่ะ
ครับ ทางนี้เลยครับ และคำถามของหมายเลข2นะครับ คุณคิดว่าคุณมีคุณสมบัติอะไรที่ควรได้รับเลือกเป็น Miss Tiffany's Universe ครับ
ค่ะ ดิฉันคิดว่าดิฉันมีความสามารถและความกล้าแสดงออก พร้อมกับดิฉันเป็นคนดีที่จะช่วยเหลือสังคม ถ้าดิฉันได้เป็นมิสทิฟฟานี่ต่อไปค่ะ
ครับผมก็สั้นง่ายแต่ว่าก็ชัดเจน
นั่นเป็น ใช่เป็นคำตอบของเธอนะคะที่เธออยากจะได้มีโอกาสช่วยเหลือสังคมด้วยนะคะ
ครับผม ครับและหมายเลขต่อไปนะครับหมายเลข12นะครับ
เลือกสองคำถามเลยค่ะ ค่านิยมอะไรที่คุณคิดว่าเป็นค่านิยมที่สำคัญสำหรับสังคมไทยที่เราควรปลูกฝังให้กับคนทั้งชาติเพราะอะไร
ค่ะสำหรับค่านิยมที่นิชาคิดว่าเราควรจะปลูกฝังให้คนทั้งชาติก็คือชาตินิยมค่ะ เพราะว่าถ้าเรา มีชาตินิยม นั่นคือเรามีความรักชาติ เราก็จะร่วมกันนำพาประเทศไทยไปสู่ความก้าวหน้า เราก็จะสามัคคีและนำพาประเทศไทยไปสู่ความเจริญค่ะ ขอบคุณค่ะ
ตอบอย่างมั่นใจและเรียกเสียงปรบมือกึกก้องทีเดียวนะคะ
ใช่แล้วครับผม มาต่อกันที่หมายเลข19ครับ
ค่ะ
เชิญเลือกซองคำถามเลยนะครับสำหรับหมายเลข19ครับ และคำถามนะครับของหมายเลข19ครับอะไรคือคติประจำใจของคุณที่คุณคิดว่ามีผลต่อการดำเนินชีวิตของคุณมากที่สุดครับ
ค่ะสำหรับคติประจำใจที่น้องปางใช้มาตลอดและทำให้น้องปางสู้จนถึงทุกวันนี้นั่นก็คือไม่มีอะไรที่ยิ่งใหญ่เกินไปถ้าหากใจเรานั้นคิดจะทำและไม่มีอะไรที่อยู่สูงเกินไปถ้าหากเราคิดจะไปไขว่คว้ามันค่ะขอบคุณค่ะ
เช่นกันนะสั้นง่ายได้ใจความครบถ้วน
คติเดียวกับพี่เลยค่ะ
แต่หนูคงคว้าได้อะเพราะหนูสูงกว่าเขาเยอะเลย
ขอให้ ค่ะ <laughs> ขอให้โชคดีนะคะ
จ้ะ โอเคครับหมายเลข28นะครับเชิญเลือกซองคำถามเลยนะครับ
ค่ะ คำถามนะคะใครคือแม่แบบของการดำเนินชีวิตของคุณเพราะอะไร
แม่แบบของคุณน้องเจเล่ก็คือ คุณแม่ของน้องเจเล่เองค่ะ เพราะว่าคุณแม่ของน้องเจเล่ให้อิสระ ที่ให้อิสระกับน้องเจเล่ให้ทางเลือกของน้องเจเล่ให้ทุกๆสิ่งกับน้องเจเล่ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เธอตอบว่าคุณแม่นะคะ
ครับผม
ค่ะ
และก็
มาถึงท่านสุดท้าย
เหลืออยู่1ซองแล้วนะครับคนอื่นเลือกให้เสร็จแล้วนะครับมา
ค่ะ
เดี๋ยวพี่อ่านให้นะครับ สิ่งที่คุณคิดว่ามีค่าที่สุดในชีวิตที่คุณเคยได้รับคืออะไรครับหมายเลข30ครับ
ค่ะ สิ่งที่มีค่าที่สุดในตัวของน้องต้นอ้อนั่นก็คือ การเกิดมาเป็นคนและเป็นคนดีค่ะ เพราะคนดีนี้จะทำให้เราอยู่ได้ในครอบครัว ในสังคม ในประเทศชาติได้อย่างมีความสุขค่ะ ขอบคุณค่ะ
เอาละครับผ่านไปอย่างรวดเร็วนะครับสำหรับการสัมภาษณ์การตอบคำถามกันนะครับจาก10คนสุดท้ายบนเวทีของ
ค่ะ
Miss Tiffany Universe ปีนี้นะครับ
เชื่อแน่ว่าตอนนี้นะคะคำตอบหลายท่านก็คงจะถูกใจคณะกรรมการไปบ้างไม่มากก็น้อยและตอนนี้หน้าตาของคณะกรรมการก็น่าจะมีคำตอบอยู่ในใจแล้วล่ะค่ะว่าใครนะจะเป็นผู้ที่เข้ารอบ3คนสุดท้ายในช่วงต่อไป
ครับเดี๋ยวสักครู่หนึ่งกลับมาในช่วงหน้าเหลือ3คนบนเวทีนี้เท่านั้นครับ
การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ประตูน้ำโพลีคลินิก โรงพยาบาลผิวหนังอโศก คิสกรูต้า 200 Perfect Slim Thailand โรงแรมวูดแลนด์โฮเทลแอนด์รีสอร์ท
Till we get that freedom.